พื้นที่จังหวัดน่านวันนี้อุทกภัยวิกฤตจริงๆก็ต้องมีการรับน้ำมาจากพื้นที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านแล้วก็บ่าไปที่ตำบลในเวียงแล้วสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่เป็นอย่างไรผู้สื่อข่าวของเราคุณเกรียงไกรรัตนาพร้อมรายงานสดๆเข้ามาค่ะเชิญค่ะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ใจกลางเมืองน่านนะครับบริเวณสี่แยกโรงเรียนราชานุบาลต้องบอกว่าภาพอย่างที่เห็นเลยครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำน่านตอนนี้เรียกว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าตอนนี้นะครับจะเห็นว่าในแนวลึกเนี่ยจะเห็นว่าเริ่มมีรถของชาวบ้านนะครับที่ขับออกมาเพื่อที่จะอพยพไปจอดในที่สูงรวมถึงบางคนก็เข้ามาดูสถานการณ์น้ำนะครับเรียกว่าน้ำนั้นหลากมาจากในแม่น้ำน่านทุกทิศทุกทางนะครับทั้งตามถนนและท่อระบายน้ำครับ อย่างที่ข่วงเมืองน่านนะครับคุณผู้ชมครับถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญซึ่งอยู่ถัดจากจุดนี้ไปนะครับ มีทั้งวัดพระธาตุช้างคำวัดภูมินทร์ปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักบรรลือโลก ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าน้ำจากอำเภอท่าวังผากำลังหลากเข้าสู่ตัวเมืองอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อตอน 2 ทุ่มครึ่งทีมข่าวมาอยู่ที่จุดนี้น้ำยังไม่ท่วมตรงสี่แยกนะครับ แต่ตอนนี้ 4 ทุ่มกว่าๆน้ำได้ท่วมสี่แยกไปที่เรียบร้อยทำให้ทีมข่าวนะครับต้องตัดสินใจออกมาอยู่จุดที่สูงที่สุดนะครับเพื่อที่พยายามจะ ได้ไม่ต้องติดอยู่ภายในนะครับ ขณะที่สถานการณ์น้ำในแม่น้ำน่านล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเวลา 3 ทุ่มระดับน้ำสูงถึง8 เมตร 86 เซนติเมตรซึ่งเกินจุดวิกฤตนะครับทำให้น้ำล้นข้ามกำแพงกั้นทะลักเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนร้านค้าและถนนหนทางในตัวเมืองรวมทั้งหน้าโรงพยาบาลน่านเกือบทั้งหมดแล้วซึ่งจุดดังกล่าวนะครับถือเป็นพื้นที่เศรษฐกิจใจกลางเมืองน่านทำให้ทีมกู้ภัยทุกหน่วยนะครับต้องนำเรือเข้าอพยพประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางไปอยู่ในที่ปลอดภัยครับ ขณะที่ประชาชนในพื้นที่น้ำยังท่วมไม่ถึงนะครับก็ได้มีการเตรียมกระสอบทรายและขนของขึ้นที่สูงเพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์ที่น้ำอาจจะมาเพิ่มขึ้นในค่ำคืนนี้ครับ
ปีนี้น้ำมันเยอะนะครับ ปกติมันไม่ได้ข้ามฝั่งไอ้คันกั้นน้ำอ่ะ
ครับ
ตอนเนี้ยรอบเนี้ยมันข้ามผ่านมาเหมือนน้ำตกเลย
ครับ
ใช่ก็เลยแบบ ก็ระวังอยู่ประมาณพี่ก็ตั้งตารอตั้งแต่10 โมง 11 โมง
ครับ
เพราะปกติมันผิดปกติน้ำตอนเนี้ยมันไม่ได้มาตามเส้นทางเหมือนทุกครั้ง
อืม
แล้วมันวน
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับคาดว่าสถานการณ์น้ำน่านจะขึ้นจุดสูงสุดนะครับในช่วงเที่ยงคืนวันนี้ระดับน้ำก็จะค่อยๆทรงตัวและหลังจากนั้นก็ใช้เวลาอีกประมาณ 2-3 วันน้ำก็จะค่อยๆลดลงแต่ในช่วงนี้นะครับก็อยากจะแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังและติดตามข่าวสารจากภาครัฐอย่างใกล้ชิดนะครับ เรียกว่าสถานการณ์น้ำในจังหวัดน่านตอนนี้นะครับยังเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ สถานการณ์ในพื้นที่เองตอนนี้ก็ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทำให้สถานการณ์น้ำ ไปจนถึงพรุ่งนี้เช้ายังคงอาจจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับทำให้ประชาชนในพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังและอพยพกันต่อไปครับและนี่คือสถานการณ์ทั้งหมดในจังหวัดน่านในค่ำคืนนี้ครับ
ขอบคุณคุณเกรียงไกรค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ